โอมพระพิฆเนศวรสิริประสิทธิเมจะมหาลาโภทุติยัมปิโอมพระพิฆเนศวรสิริประ
ครับผมกำนันโหน่งครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดป่าแดดนะครับ อยากจะเชิญชวนหมู่เฮานะครับหรือว่าทุกภาคส่วนนะครับ หรือว่าต่างจังหวัดนะครับ ช่วงสงกรานต์ปีใหม่เมืองเนี่ยนะครับ ต่างวัดและก็ต่างพื้นที่ชุมชนร่วมกับภาครัฐนะครับ ในเส้นทางแอ่วสายมูนะครับ ในตำบลป่าแดดเนี่ย เฮาจัดอยู่สามวัดด้วยกั๋น มีวัดป่าแดด วัดดอนชัย เรื่องของการสืบชะตา แล้วก็ไปดูห้องน้ำลอยฟ้า ไปดูถนน ไปดูสวนหย่อมของวัดท่าบ่าอินะครับ ก็จะเจิญจวนหมู่เฮานะครับ ในวันที่ 11 กับ 12 ซึ่งเป็นกรณีพิเศษ กรณีพิเศษอย่างไรนั้น เดี๋ยวลองหมู่เฮาลองติดต่อผม ลองถามผมเข้ามานะครับ ว่ามันมีกรณีพิเศษอย่างไรพ่อง การร่วมทำบุญครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างไร บ่แปงครับ เฮาบ่จะมาค้าขายในเรื่องของเชิงธุรกิจ แต่เป็นเพียงแต่ว่าร่วมทำบุญ เพราะว่ามันเป็นการเส้นทางนะครับ เส้นทางสายบุญนะครับ ที่จะต้องทำให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขในช่วงสงกรานต์ ช่วงปีใหม่นี้นะครับ ผมว่าในการทำบุญครั้งนี้น่าจะเกิดประโยชน์เยอะนะครับ เพราะว่าจะทำให้ชาวบ้านนะมีรายได้โดยประมาณสัก 100 กว่าคนนะที่ผมคิดไว้นะครับ จะมีด้านเศรษฐกิจในชุมชนเยอะนะครับ
เรียกว่าสายมูเนาะ ได้เข้ามา แต่ว่ามีทั้งดารา มีคนดัง มีอะไรมาที่วัดเป็นจำนวนมากเนี่ย สิ่งที่เขาได้กลับไปแล้วเนี่ย เราเห็นว่าชุมชนก็ได้ด้วย เราดำเนินการกันยังไงบ้างครับ
เจริญพรท่านผู้ชมรายการทุกท่าน โดยเฉพาะวัดป่าแดดตอนนี้นั้นก็เป็นที่รู้จักของบรรดาศรัทธาสาธุชนทั่วทุกสารทิศ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เฮานั้นก็ได้พยายามผลักดันให้เป็นวัดในแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงความเชื่อ บางคนก็ติดปากคำว่าสายมู สายมูน่ะ แต่ก็ทำให้ทุกคนที่ได้มาวัดอ่ะ มีความที่ได้ผล ผลที่เป็นประจักษ์ในการให้คนได้มาวัดแล้วกลับไปคือความสบายใจเบื้องต้น เพราะด้วยยุคสถานการณ์ของภาคปัจจุบันนี้ ด้วยสถานการณ์โควิดก็ดี ด้วยสถานการณ์ที่การเศรษฐกิจ การค้าการขายตกต่ำยิ่งนัก แต่ก็ได้มีกำลังใจ อย่างน้อยก็ได้มากราบไหว้พระ โดยเฉพาะคนที่มาวัดป่าแดดเฮานั้น อันดับแรกนี่ก็ต้องมาไหว้หลวงพ่อตาหวาน หรือว่าพระเจ้าตาหวาน พระเจ้าตาหวานนั้นก็ถือว่าเป็นพระสำคัญของวัดป่าแดด เป็นพระประธานอันเก่าแก่ของวัด โดยเฉพาะสมัยโบราณนั้น มีความเชื่อว่าการที่ได้มาไหว้พระเจ้าตาหวานนั้นก็จะมีความสุข มีความเจริญ อุปมาอุปไมยว่าพระเจ้านั้นมีการยิ้มให้คนที่ทุกข์ใจเข้ามาวัด ยิ้มปิ๊กออกนอกวัดไปด้วยความสบายใจ และก็แหมประก๋านตี้สองคือญาติโยมตี้มาแล้วก็ต้องได้มาขอพร มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะมากราบไหว้องค์อุตรศรีคณปติ องค์พระพิฆเนศวร ตี้ประดิษฐานบนหอมหาเทพบูรพาจารย์
อย่างไรฝากด้วยเนอะ วันตี้ 11 12 เมษายนนี่ 1 วัน 1 ทริป one day นะครับ จะมาวันตี้ 11 ก็ได้ มาวันตี้ 12 ก็ได้นะครับ ติดต่อผมมาครับ มันเป๋นกิจกรรมภายในชุมชนนะครับ ร่วมกับภาครัฐจัดสายมูทริปท่องเที่ยวสงกรานต์นะครับ ตำบลป่าแดดครับ